ต่อไปนะคะจะเป็นการหาผลลัพธ์ของคาร์โนแมพ ชนิด 3 ตัวแปรนะคะเรามาดูการจับกลุ่มนะคะว่า 3 ตัวแปรจะจับได้ยังไงบ้าง หลักการเลยนะคะ เราต้องจับให้ได้มากที่สุดก็คือเริ่มที่จับ 8 แล้วก็จับแบบ 4 นะคะ 4 หรือ 4 แบบนี้ก็ได้ที่ติดกัน หรือว่า 4 แบบพับเข้าหากัน แบบนี้ ถัดมาก็เป็น 2 หรือถ้าจับไม่ได้เลยมีตัวเดียวก็คือจับ 1 ได้เลยนะคะมาดูตัวอย่างนะคะ จากโจทย์นะคะเป็นฟังก์ชันแบบ 3 ตัวแปรนะคะครูก็เขียนไว้เลยนะคะ 0 เนี่ยติดบาร์ 1 ไม่ติดบาร์นะคะแล้วก็สร้างตารางนะคะ 2 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 8 ช่องนะครูก็สร้าง 8 ช่องมา จากนั้นครูเอาแต่ละตัวมาใส่นะคะ 0 0 0 ตัวนี้มีค่าถ้าเราหาเป็นเลขฐาน 2 ก็คือมีค่าเท่ากับ 0 1 1 2 4 ตรงนี้ได้ 4 5 แล้วก็ 1 2 4 2 4 ก็เป็น 6 นะคะ ทีนี้เมื่อกี้เราหาค่าในตารางไว้แล้ว มีอะไรบ้างเอ่ย ค่าในตารางของฐาน 2 ก็ เขียนแบบนี้ได้เลย ถ้าสมมติว่าเราจะจำเป็น 0 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ เราก็จะทราบค่าแล้ว มาตรงนี้ ค่าที่ 0 เดี๋ยวนะคะครูเขียนให้ก่อน ค่าที่ 0 ค่าที่ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 จากนั้นก็ง่ายเลยเราเอาค่าที่เราหาไว้เนี่ยมาใส่ข้างในได้เลยนะคะ ก็เป็น มี 0 มี 1 มี 4 มี 5 แล้วก็มี 6 นะคะ จากนั้นเมื่อกี้เราเห็นรูปแบบการจับกลุ่มแล้ว รูปแบบการจัดกลุ่มของเรานะคะ มียังไงได้บ้างคล้ายๆเราก็ดูให้คุ้นตาก่อนนะคะ เมื่อกี้ครูเห็นแล้วมีจับ 4 แน่นอนนะคะจับ 4ครูพับเข้าหากันเลย ครูจับ 4 ตรงนี้นะคะจับ 4 นะ จับ 4 จับแล้วดูยังไงนะคะวงที่ 1 วงที่ 1 จับเสร็จแล้วดูยังไงเราดูนะคะ วิธีการดู เราต้องดู2แนวนะคะดูขึ้นไปแบบนี้เราเรียกว่าแนวตั้งแล้วก็เสร็จแล้วค่อยมาดูแนวนอน เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะคะถ้าซ้ำกันเก็บไว้ต่างกันตัดทิ้ง จากหัวตารางเนี่ยเรารู้แล้วตำแหน่งนี่คือ A หมดเลย A ข้างหลังก็เป็น B รู้ได้ไงคะรู้จากที่เรากำหนดที่หัวตารางส่วนฝั่งนี้ก็เป็น C มาดูกันเลย 1ที่เราพับไว้เนี่ยในกลุ่มเนี่ยมันอยู่ในแนวตั้งอยู่ตรงนี้ แสดงว่าเราต้องดูหัวตารางที่เป็น2หัวนี้นะคะ ตำแหน่งที่ A เป็นไง A ต่างกัน แสดงว่าเราตัดทิ้งได้เลย ตัด A ทิ้ง ส่วนดูที่ B B เนี่ยซ้ำกันเห็นไหม B เป็น0แสดงว่าเราเก็บ B ไว้ แต่ถ้าเป็น0เนี่ยเราบอกแล้ว0ติดบาร์เพราะฉะนั้นเราได้มาแล้วเป็น B bar ดูแนวตั้งเสร็จแล้วต่อไปแนวนอนมันอยู่ในแนวนี้ C 0กับ1ก็ ตัดทิ้งได้เลยตัด C ทิ้ง เสร็จไปแล้ว1วง นะคะ มันยังมีเลข1ที่ยังไม่ได้จับ เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะไปยืมเพื่อนได้นะคะ จับแล้วจับอีกได้ก็คือยืมเพื่อนได้ครูขอยืมหน่อยเพื่อให้ได้จับให้มากที่สุดคือจับ2ครูไปยืมมาแล้ว มองขึ้นไปแนวตั้ง จะเห็นว่า ตำแหน่ง B เนี่ยไม่ซ้ำกันแต่ A ยังอยู่ เพราะฉะนั้นเอา A มาเป็นคำตอบนะคะ A ไม่ติดบาร์นะคะ ข้อนี้เพราะ A เป็น1จากนั้นดูไปที่แนวนอน แนวนอนเห็นไหมมันมี2ตำแหน่งก็เหมือนกับ0 0มาซ้ำอยู่ เพราะฉะนั้นกลายเป็น C bar เสร็จแล้ว2วงไม่มี1เหลืออยู่แล้วในวงเนี้ยไม่มี1แล้ว จับครบทุกตัวแล้ว เพราะฉะนั้นเราเอาที่เรายุบเนี่ยมาเป็นคำตอบแล้วเอามาออกัน เราจะได้ A C bar O B bar นี่คือคำตอบนะคะ
ตัวอย่างต่อไปนะคะ4ตัวแปร นะคะ A B C D แต่เราจะเห็นว่าในแต่ละพจน์เนี่ยเหมือนพจน์แรก มันไม่มี D ใช่ไหมมันมีแค่ A B C อันนี้มี A B อันนี้มี B แล้วก็ D bar มันมีไม่ครบ แล้วเราจะจองมันยังไงเราดูนะคะ เรามาสนใจ A กับ B ก่อน A B เป็น 1 1 ก็จะเห็นว่า A B เป็น 1 1 ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ A B เป็น 1 1 นะคะแล้ว C เป็น 1 C เป็น 1 ตรงไหนบ้างนี่ C เป็น 1 C เป็น 1 เพราะฉะนั้นเราก็เติมเราดูนะนี่ AB AB เป็น 1 1 แล้วก็ C เป็น 1 จะเห็นว่ามันมาตัดกันที่ช่องนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเติม 1 ไป 2 ตัว อันนี้นะคะ อีกรอบนะ AB เป็น 1 1 AB เป็น 1 1 คือ ช่องนี้นะคะแล้วก็ที่ C เป็น 1 C เป็น 1 คือตรงนี้กับตรงนี้ก็จะเห็นว่าอยู่ตรงนี้กับตรงนี้จุดตัดกันอยู่นี่ นะคะเติม 1 2 ตัวถัดไป A เป็น 1 B เป็น 1 A เป็น 1 B เป็น 1 ช่องนี้ จะเห็นว่าเราเติมไปแล้ว2ช่องทีนี้ยังเหลืออีก2ช่อง เราก็เติม 1 1 เข้าไปนะคะ1กับ1เราไม่ต้องเติมแบบนี้นะคะซ้ำซ้อนเราเติมอันไหนที่มันมีอยู่แล้วก็แค่ตัวเดียวพอนะคะ A เป็น 1 B เป็น 1 แถวนี้ ถัดมา B เป็น 1 D เป็น 0 เราไปหาที่ B เป็น 1 นะคะ B เป็น 1 เอ้ย B เป็น 1 อยู่ไหน อันนี้กับอันนี้ เราก็จองไว้ก่อน นี่ B เป็น 1 เอ้ย B เป็น 1 นะ แล้วไปหาที่ D เป็น 0 จะเห็นว่าตรงนี้ D เป็น 0 D เป็น 0 นะ แสดงว่าเราไปดูซิ เมื่อกี้ในแนวตั้งเราจองตรงนี้ใช่ไหม B เป็น 1 ต่อไป D เป็น 0 จะเห็นว่ามีอยู่ 2 ช่องนี้ แล้วเราเห็นไหม จุดที่ตัดกัน มีตรงนี้นะ แสดงว่าครูต้องใส่ 1 เพิ่มตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ใส่ 1 เพิ่มตรงนี้กับตรงนี้ เสร็จแล้วอีกรอบนะคะ B เป็น 1 D เป็น 0 B เป็น 1 ลูกดูนะ นี่ B เป็น 1 B เป็น 1 แสดงว่ามันอยู่ตรงนี้แน่นอน แล้วเราก็ไปหาที่ D เป็น 0 D เป็น 0 D เป็น 0 เราก็ลากเลยว่าต้องจองตรงไหน จุดตัดลูกเห็นไหม นี่ครูเติมครบแล้ว 4 ตัว จากโจทย์ตรงนี้เราก็จะเติม 1 ได้ช่องเท่านี้เท่านี้นะคะ ทีนี้ลูกก็จับกลุ่มเหมือนเดิมเลยค่ะ
3ตัวแปรเราเสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูผังแบบ4ตัวแปรกันบ้าง วิธีการจับนะคะ แน่นอนเราจับให้ได้เยอะที่สุดก่อนก็คือ 16 เต็มที่เลย ถัดมานะคะ จับ 8 8 แบบนี้ก็คือพับเข้าหากันนะคะ พับบนพับล่างหรือว่า 8 ตัวที่อยู่ติดกัน ถัดลงมาก็เป็น 4 นะคะ หรือว่าการพับมุมนะคะ พับมุมก็คือรวบกันเลยแล้วมันจะเป็น 4 ชนกันแบบนี้นะคะ ถัดมาจับ 2จับ 1 นะคะ หรือการยืมกันก็ได้นะคะ นี่แบบ 4 ตัวแปรนะคะ มาดูเลยตัวอย่างนะคะ ฟังก์ชันแบบ 4 ตัวแปร เราหาค่ากันก่อนค่ะ อันแรกตรงนี้ได้เท่ากับ 0 2 1 2 4 ตัวนี้คือ 4 เนาะ มี 4 1 2 4 8 มีอะไรอีก 1 2 4 8 1 กับ 8 เท่ากับ 9 ต่อไป 1 2 4 8 เดี๋ยวนะ 8 กับ 2 ได้ 10 ใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็น 10 ต่อไป 1 2 4 8 เอา 8 เอา 2 เอา 1 เป็น 11 นะคะ 11 ต่อไป 1 2 4 8 4 8 เป็น 12 นะคะ แล้วก็เอามาเขียนเลยในข้างในนะคะ อันนี้สร้างยังไงก็สร้างเหมือนเลย 0 0 0 1 1 1 1 0 ฝั่งนี้ 0 0 0 1 1 1 1 0 นะ ก่อนหน้านี้ครูอธิบายไว้แล้วนะคะ จากนั้นครูเอามาใส่เลย เอามาจองเลยค่ะ มีอะไรบ้าง มี 0 มี 2 มี 2 นะ มี 4 มี 8 นะคะ มี มี10มี11และ12สุดท้ายนะคะครบหรือยังดูซิ ทั้งหมดมี8ช่องที่ต้องเติม1 2 3 4 5 6 7 8โอเคครูเติมครบแล้ว ทีนี้เรามาดูเลยเป็นยังไงบ้างดูซิ จับที่จับได้เลยเห็นชัดๆเลยข้างหลังนี้นะคะ1วง วงที่1ครูชี้ออกมารอก่อนนะคะวงที่1ต่อไป เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีนะคะสีวงที่2นะคะวงที่2ก็ข้างบนเพราะว่าสีตัวติดกันเลย นะวงที่2ครูชี้ออกมาก่อนรอละ2ต่อไปยังมีเหลือ1ตัวสุดท้าย ทุกมุมมี1หมดเลยเพราะฉะนั้น วงสุดท้ายครูขอพับมุมนะคะพับมุม ครูพับตั้งไว้แบบนี้เลยในวงสุดท้ายเนาะ พับมุม เพราะฉะนั้นเราจะได้3วงหมดเลย มาดูวงสีม่วงก่อน วงสีม่วงตรงนี้นะ วงสีม่วงถ้าเรามองขึ้นไปข้างบนครูบอกแล้วต้องมองสองมุมนะสองทิศทางข้างบนก็จะเห็น1 0แต่1มันซ้อนกัน4ตัวก็เราดูง่ายๆเหมือนกับว่ามันซ้อนกัน4ตัวมองแบบนี้ได้เลยเซตหลังข้างหลังก็เหมือนกันหมดเลยข้างหน้าก็เหมือนกันหมดเลยแสดงว่าเก็บไว้ ซึ่งมันเป็น A กับ B ใช่ไหมคะตรงนี้เป็นของ AB แสดงว่าเก็บไว้นะสีม่วงเราก็จะได้เป็น A B bar ทำไม B bar เพราะว่า ตรงนี้ใช่ไหมคะมันอยู่ตรงนี้ เนี่ย0 0 0ซึ่งมันอยู่ในตำแหน่งของข้างหลังคือของ B ก็เป็น B bar แต่และวงถัดไปวงสีเขียวค่ะ วงสีเขียวเดี๋ยวเมื่อกี้เรามองไปแนวตั้งแล้วเนาะ แนวนอนเรายังไม่ได้มองเลยมันอยู่1เป็น4ตัวแบบนี้แสดงว่าดูที่หัวตาราง แบบนี้เลยค่ะ ตำแหน่งที่ C ไม่ซ้ำกันเลยไหมมันอาจจะซ้ำ2อันนี้แต่ว่าตรงนี้ไม่ซ้ำเนาะเพราะฉะนั้น C ตัดออก B เอ้ย C แล้วก็ D นะคะ D ตัวนี้ ก็เหมือนกันตัดออกเพราะฉะนั้นฝั่งนี้หมดนะหมด เหลือแค่ A กับ B เสร็จแล้วต่อไปวงถัดไปวงสีเขียวค่ะ วงสีเขียวมองขึ้นไปข้างบน เป็นไงตำแหน่ง A ไม่ซ้ำ B ไม่ซ้ำ แสดงว่า A B ตัดออกแล้ว ต่อไปมองแนวนี้ค่ะ มันก็เป็น0 0มันซ้อนกันกี่ตำแหน่ง4ตำแหน่งก็เป็น0 0 0 0ไปเรื่อยๆ ตำแหน่งที่ C ก็ซ้ำถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น C อะไรเอ่ย C bar แล้วก็ D bar นะคะ เสร็จแล้วยังเหลืออีกวงค่ะวงสีชมพูวงสีชมพูจะอยู่ในตรงนี้ใช่ไหมคะในแนวตั้งมองขึ้นไป ตำแหน่งที่ซ้ำก็คือ B นะคะแล้วก็ต้องติดบาร์ด้วยนะคะ B bar ตรงนี้ B bar นะคะจากนั้นมันอยู่ในแนวนอนอยู่2แถวนี้นะคะ ตรงนี้อะไรซ้ำเอ่ย D นะคะ ถูกต้องแต่ D เป็น 0 อีกก็เป็น D bar นั่นเอง จากนั้นเราก็เอา คำตอบของทั้ง 3 ตัวเนี้ย 3 วงนี้มาออกันนะคะ ได้เป็นคำตอบ